สวัสดีค่ะ ฉันพรณภัสสุดชัยนะคะ เจ้าของศูนย์ความงามพอลล่าซาลอน ตั้งอยู่ที่ถนนคลองเรียน1หรือว่าซอยโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่สงขลานะคะ ก็ที่ร้านก็จะมีบริการสระผมตัดผมแต่งหน้าทำเล็บ แต่งทำคิ้ว แล้วก็จะมีครบวงจรค่ะ สโลแกนของร้านก็สวยครบเมื่อพบพอลล่านะคะ นอกจากนั้นแล้ว นอกจากเราจะทำให้คุณสวยแล้ว สำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริม หรืออยากมีอาชีพจับติดตัว เราก็ยังมีสอนนะคะ สอนทำผม สอนแต่งหน้า สอนทำคิ้วนะคะ ซึ่งตรงนี้บริการตรงนี้เราก็มีด้วย ประสบการณ์ด้านความงามนะคะ มีมาแล้วกว่า 25 ปี วงการทำคิ้วนี่ก็ 20 ปี ปีนี้พอดีค่ะ มีความสุขนะคะ เป็นคนที่โชคดีและมีความสุขที่ได้รู้ในสิ่งที่ตัวเองได้รู้ในสิ่งที่ตัวเองรักตั้งแต่ต้น แล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองรัก ทำผมอาชีพเสริมสวยนะคะ เป็นอาชีพที่ให้ทุกอย่างกับดิฉันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ประทับใจกับตรงนี้มาก และก็มีความสุขที่ได้ทุกครั้งที่ได้ทำ แต่ในความโชคดีนั้นก็จะมีความโชคร้ายอยู่ด้วย ก็คือทำผม ถ้าคนปกติ ก็เวลาทำงานก็จะมีอาการปวดเมื่อย เส้นเลือดขอด อาการพวกนี้สำหรับในคนปกติมันก็จะเป็นอยู่แล้ว แต่สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ด้วยขาที่ไม่เท่ากัน ด้วยใส่ข้อสะโพกเทียมจากอุบัติเหตุ มันก็จะปวดมากกว่านั้น ยิ่งนานไปมันก็จะยิ่งปวดมากขึ้น แล้วก็พยายามหาช่องทางที่จะช่วยเราตรงนี้หลายๆช่องทางแล้ว เหมือนชุดปรับสรีระนะคะ รู้จักมาเกือบทุกยี่ห้อหลายๆยี่ห้อ แล้วก็ลองมาแล้วด้วย ทุกประทับใจไหมสินค้าเขาก็ดีทุกตัวนะคะ มีข้อดี แต่ว่าตัวเราเองอาจจะไม่เหมาะสมกับสินค้านั้น เช่นว่าบางทีก็ปวดขา บางทีก็เจ็บตรงนั้นตรงนี้ จนกระทั่งได้มาพบกับhe&me นะคะ he&me ตอนแรกก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะมันยังไม่มีขายที่เมืองไทย ดิฉันใส่มาประมาณปีนี้เป็นปีที่5แล้วค่ะ ปีที่5 แต่ว่าบริษัทเปิดที่เมืองไทยแค่4ปีนะคะ ตอนนั้นเหตุที่ได้ใส่ก็เพราะว่าทำคิ้ว ตอนนั้นทำคิ้วจะบูมมาก ทำคิ้วทุกวัน วันหนึ่งถ้าโดยปกติแล้วฉันจะทำประมาณ6คนถึง10คน แต่วันนั้นเพื่อนเอาชุดมาให้ลองนะคะ ทำคิ้วไป10กว่าคน เลยไม่รู้สึกเหนื่อยมาก แล้วก็นอนหลับสบายไม่ปวด ก็เลยลองใช้สินค้านี้เรื่อยมา ทีนี้พอใช้เรื่อยมาแล้ว เราก็จะดีขึ้นดีขึ้น ตอนนั้นสุขภาพภายในดีขึ้น เพราะว่าเราใส่ชุดนี้ข้อที่ว่าต้องทำก็คือต้องดื่มน้ำบ่อยๆ ถ้าไม่ดื่มน้ำนะคะ เสียงเราจะไม่มี แล้วเราก็จะคอแห้ง แล้วดีไม่ดีก็มีผื่นตามตัวนะ พอเราดื่มน้ำบ่อย ข้างในเราปรับสภาพ ปรับสมดุล หน้าตาเราก็จะดูดีขึ้น แล้วก็รูปร่างก็เปลี่ยนไป แต่ว่าไม่ใช่ลดน้ำหนักนะคะ รูปร่างก็เปลี่ยนไปจากชุดที่เราใส่ไม่ได้ เราก็จะใส่ได้ ความประทับใจตรงนี้เกิดขึ้นมากที่สุดเมื่อลูกค้าถาม ทำอะไรมา ทำไมถึงดีขึ้น ตอนนั้นก็พยายามหิ้วของมาขาย พูดกันง่ายๆบ้านเรานะคะ หิ้วของมาขาย หิ้วมาจากมาเลเซีย หิ้วเข้ามาทีละชุด ทีละชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันขายได้ พอขายได้แล้วบังเอิญว่า พอเราบริษัทเขาเห็นว่าเราทำได้ เขาก็มาเปิดบริษัทให้ที่กรุงเทพค่ะ เมื่อ 2012 นะคะ ก็ทีนี้พอเขาเปิดบริษัทแล้วเราก็มาลงทุน พอลงทุนทำครั้งแรกที่ลงทุนนะคะ การลงทุนหลักแสนนี่สำหรับช่างเสริมสวยมันก็เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่แสนด้วย ณ ตอนนั้นหลายแสน มีแต่คนทักว่า เธอจะขายได้เหรอ เธอจะขายได้ไหม จะขายใคร อย่างเงี้ยค่ะ สินค้าราคาสูงมาก แต่ว่าความที่เราเชื่อมั่นในสินค้านะคะ เราจะคิดว่าเรายังซื้อ คนอื่นก็คงจะซื้อแหละ แล้วก็เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา สิ่งที่ได้รับจาก he&me นะคะ นอกเหนือจากงานประจำที่ทำแล้ว ไม่ได้เบียดเบียนงานประจำ ทำเสริมกับงานประจำเราได้เลย โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นช่างเสริมสวยด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราคุยเรื่องสัพเพเหระแล้วเราก็คุยเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพ เรื่องเจ็บป่วย เรื่องสามี เรื่องอะไรซึ่งคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ ทีนี้มันก็จะเป็นการแจม ถ้าเขาเราก็ไม่ได้เอาของไม่ดีมาขายเขา เราต้องจริงใจกับเขา เราจะเข้าใจเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นรายได้เสริมที่ไม่ได้เบียดเบียนงานประจำนะคะ แล้วสิ่งที่ได้จาก he&me อีกอย่างก็คือได้ท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งช่างเสริมสวยส่วนใหญ่แล้ว เรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่คิดมากที่สุด ยิ่งเที่ยวต่างประเทศ ยิ่งไปทางฝั่งยุโรปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะคิดมาก เพราะว่าเวลาที่เราไปเที่ยว เฮ้ย เราเสียรายได้ที่ร้าน ลูกค้ามาไม่เจอนะคะ ลูกค้ามาไม่เจอ เราจะเสียลูกค้า แล้วก็เราไปเราก็มีค่าใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้ถ้างานประจำเราอย่างเดียวเราจะคิดมาก แต่พอมาอยู่กับ he&me นะคะ เราไปได้โดยที่เราสบายใจ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเวลาที่เราไป แล้วก็รายได้เราก็จะไม่เสีย เพราะจะมีตัวนี้มาชดเชยขึ้นมานะคะ ทีนี้ทุกวันนี้จะมีความสุขกับการไปเที่ยว และเมื่อไปเที่ยว เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเดินและปวดและเมื่อยแล้วเหนื่อย เพราะว่าชุดตัวนี้มันจะช่วยเราได้จริงๆ อย่างนี้ก็ทีนี้ก็ขอฝากนะคะ สำหรับเพื่อนที่อยากมีรายได้เสริม ก็มาศึกษาตัวนี้ได้ หรือว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพ ปัญหารูปร่าง ซึ่งแก้มาแล้วหลายวิธี ก็ลองมาดู he&me เป็นอีกวิธีหนึ่ง หรือเป็นวิธีสุดท้าย อาจจะเป็นวิธีสุดท้ายก็ได้ที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ในโลกนี้ที่ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องออกกำลังกาย เลือกทานอาหารเป็นเวลา เรื่องการเข้านอนเป็นเวลา ตรงนี้มันก็จะช่วยรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวช่วยเพื่อสุขภาพ เลือก he&me เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณ ดีไม่ดีอาจจะเพิ่มสุขภาพการเงินขึ้นมาด้วย แล้วก็แถมได้มีการท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ซึ่งตัวดิฉันเองได้รับมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ขอขอบคุณที่ ขอบคุณhe&me ที่ว่าได้ให้โอกาสในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณทุกคนที่มีโอกาสมาสัมผัสสินค้านี้ และจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณอย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองค่ะ ขอบคุณค่ะ